สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนารีรัตน์ทัพหงษา มาจากโรงเรียนซำสูงพิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกาญจนาปฏิปา มาจากโรงเรียนซำสูงพิทยาคมค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิถีการเลี้ยงกระบือของบ้านบ่อใหญ่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงคอกกระบือแล้วนะคะ เราจะมาถามผู้เลี้ยงกันค่ะ คุณแม่มีวิธีการเลี้ยงวัวยังไงคะ
<laughs> มื้อเช้า2 โมงก็ปล่อยไปกินหญ้ายามแลง ไปกินหญ้า4 โมงแลงก็เข้าคอก
จ้า
เข้าคอก <laughs> ตอนนี้ละ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ เกี่ยวหญ้าให้กิน ตัดหญ้าให้กิน
มันเลี้ยงยากไหมคะ
บ่ยากจ้า
ที่นี่มีผักสวนครัวอีกไหมคะ
มี
พาไปดูหน่อยค่ะ
จ้า 5 บาทมาเบิ่งบาท <laughs> มีต้นกล้วยมีบักพริกมู่นี่ นี่ใส่เอานี่บักพริกมู่นี่ บักฮุ้งมู่น่ะ
ก็จะมีต้นพริกนะคะปลูกสดๆ
อันนี้ก็บักเล่น แกะออกเบิ่งตายบ่
ทานอยู่ค่ะ ทานอยู่
นี่เอาว่าให้ว่ารวมทั้งหมดให้เป็นผักสวนครัววางสิ
นี่ค่ะ
ให้ว่าผักสวนครัววางสิ นั่นบักเล่นบักผักหอมมีหยังมีหมด มีบักพริกมีบักน้ำ มีบักพริกมีบักน้ำเราว่ามี ไปเบิ่งผุน ไปเบิ่งบอกป่าบอกกบ ผุนไปเบิ่งป่าที่ป่าเออถ่ายเอากัน เราก็มาถ่ายหัวพร้อมนี่ เอา นี่มีทั้งบอกกบนี่แต่ว่ามันบ่เห็นดอกตัวกบ นี่บอกกบ บอกกบบ่อป่า
ไทย
เราก็มีไก่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าไปอย่างสั่นตัว ไม่อยู่ทงอยู่ทา <laughs> อยู่เถียงนา ถ่ายเอางัวนำนั่นน่ะ
ไปบ้างว่าเฮา
เออ ถ้ามื้อเช้าไป เลี้ยงแล้วก็เข้าคอก พุ่นไปถ่ายเอาบักสาม แล้วก็ว่าเลี้ยงเอา ก็ไปว่าเอาทั้งงัวทั้งควายก็เลี้ยงคือกันลาปล่อยออกไป2 โมงยามมื้อเช้ากับ ปล่อยออกไป2 โมงเช้าเข้าคอก4 โมงแลง
พวกเราขอจบการแสดงเศรษฐกิจพอเพียงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ